ครับตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงล่าท้าผี
พูดดังดิ
ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีผีหรือเปล่านะเพราะว่าเรามาตามหาพี่อะเราอาจจะเจอสิ่งลึกลับก็ได้นะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่ ที่ผีกำลังดุมากตอนนี้ทุ่มครึ่งเขาสามารถผีออกมาสามารถ บีบคอเราให้ตายได้นะถ้าน้องๆดูอยู่นี่มันน่ากลัวมากนะ มันอาจจะมีเสียงกิ้งก่องอะไรแบบเนี้ย เช่นเช่นเสียงตดพี่แต่พี่ยังไม่ปวดตดนะ พี่ไม่กล้าตดใส่กล้องอ่ะไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไม่หล่อ เออ มึง พี่ว่าเราเขาน่าจะอยู่บนแผนกอ่ะแล้วเราลองขึ้นไปดูได้นะถ้าเกิดเราเจอของเด็ดอ่ะ ถ้าเกิดเราเจอผีสาวๆอ่ะ เป็นมึงมึงทำไงวะ ฮะเอาไหมล่ะ เอาไม่ได้ เอาบอกหนึ่งไม่เอาบอกหนึ่งไป มึงว่าเราต้องขึ้นแผนกแล้วป่ะเพื่อน
โหไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย
เออตอนนี้เราจะไปถ่ายขึ้นแผนกนะครับ ตอนนี้
ไอ้ตรงนี้มืดแล้วมืดไม่เห็นเลยเลย
เราไปก่อนเพื่อน ครับต่อตอนนี้เราก็จะมาขึ้นแผนกครับ เพื่อไปตามหาพี่นะครับ
มึงทำนี่ไปไปไปห้องนู้นกัน
เฮ้ยไปนี่ก่อน
เฮ้ยครับผม
มันมืดมากเลยนะครับ หมดไฟนี้แล้วก็ไม่สามารถมองหาอะไรได้
มีเสียงด้วยข้างบนของมือ ซ้ายผิด
ไปทางนี้ก่อน เราต้องขึ้นไปดู
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนะ
ใช่เหรอ
มานี่ดิ
อาจจะเจอคนที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นใคร
รู้ได้ว่าเฮีย
เพราะ
รู้ได้ว่า
เพราะ รู้ได้ว่าว่าเขาเป็นใคร
เป็นโทรศัพท์เปิดแฟลชดิ ไอ้เปิดแสงเปิดเปิดสีไอ้เปิด
เออ ไปใช้
ไฟอะ มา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 
อืม แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับการได้อย่างนี้เพราะว่าที่นี่มันมืดมากที่นี่มันอาจจะเป็นที่สามารถทำให้ผีชุมอะถ้าเรามีความกล้ามาพอเราจะสามารถเดินที่นี่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเราได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเสียงผีดุร้าย ถ้าให้ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถที่จะ หนีนะเราไม่สามารถสู้มันได้เลย ถ้าน้องๆชอบอ่ะ เออ เนี่ยตามมา ให้ตายเถอะมัน
พี่พี่อยู่รถตรงรถป่ะน่ะไปดูดิ
มันวังเวง มันวังเวงมากนะ อ่ะดูเสียงว่ามันเป็นผีรถก็ได้นะ ผีมันสิงรถหรือเปล่าให้ตายเถอะ เพราะว่าผีที่นี่มันดุมากสามารถ ทำให้ตึกอะไรเงี้ยถล่มได้นะแต่มัน มันมันไม่ใช่พี่เราแน่นอนนะเสียงแบบนี้ ให้ตายเถอะเรารู้ว่าที่นี่มันคืออะไรแต่เราไม่สามารถพูดได้นะ มันน่ากลัวมากจริงๆนะนะโอ้ยไอ้เหี้ยแสบคอ
ยืนนิ่งก่อนดิ
ตอนนี้ก็เวลา
พูดอ่ะ
สามารถที่ผีมันอาจจะออกมาอาละวาดก็ได้นะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไงแต่พี่ก็ไม่กลัวมันหรอกพี่มีลูกศิษย์อาจารย์กุ๋ย อาจารย์ติ๊กอาจารย์กึกอาจารย์กงอาจารย์กิ้วเออพี่พี่มีพลังสูงมากที่จะทำให้ ทำให้อะไรวะเออ ทำให้อ่ะฟ้าดับได้นะ เออ ที่น้องเห็นมืดแบบนี้เพราะว่าพี่เป็นคน ทำให้มันดับเองอ่ะ เพราะว่าความหล่อของพี่มันสามารถทำให้ปิดไฟได้ที่นี่อาจจะเจอผีร้ายคุณได้ยินเสียงอะไรเปล่า ก้องแกงก้องแกง เสียงพวงกุญแจรถใครก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาเดินมาเมื่อกี้อ่ะ น่าเสียงอะไรนะ น่า ผีสตาร์ทรถให้เราได้ยินนะโอ้
ไอ้เหี้ยรถสตาร์ทเอง เฮ้ยขี่รถเลยขี่เองด้วย
โอ้รถ โอ้รถมันขี่เองนะ โอ้ยมันน่ากลัวมากเลย ให้ตายเถอะตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไม่รู้ว่าเรา เราคิดว่าเราอาจจะเจอของดีแต่มันไม่ใช่นะ
เห็นบาสไหม
ไหนอะ
เนี่ยใต้ข้างใต้เนี่ยเห็นป่ะสองลูกเลย
เฮ้ย คือว่าเราเจอรูปประคำที่มันหายหายสาบสูญไปนานนะเพราะว่ารูปประคำอันนี้มันมีตำนานเล่าขานว่ารูปประคำอันนี้จะใช้ปราบผีได้ตลอดชีวิตสามารถ โยนใส่หัวมันแล้วมันหลับคาส้นตีนเรานะ อุ้ยเสียงดิครับ
ผีเบิ้ลรถ
ผีมัน ผีมันโกรธใหญ่แล้วอะ เราอาจจะบุกล้ำที่มันเยอะเกินไปอะผีมันผีมันโกรธมากเลยอะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาได้ยินบอกว่า คิดคิดว่าเราอยู่สองคน
<laughs> เอาลูกบาสมาเล่นดิลูกบาสลูกบาสลูกบาสอะ
เฮ้ยลูกบาสเนี่ยมันสามารถ ลูกบาสอันนี้มันวิเศษมากนะน้องเห็นยันนี่หรือเปล่า เห็นหรือเปล่า น้องน้องเห็นหรอกกูไม่เห็นเหมือนกันแต่กูพูดไปงั้นแหละเออ เพราะว่ามันเป็นยันมังกรดำนะ มันสามารถทุ่มไปหัวแมวแมวหลุยอ่ะผีแมวหลุยอ่ะเออ
เริ่มเมื่อยละ
มึงไปดูมึงเห็นนั่นนะ
เออเขาเรียนห้องนั้นด้วยวะ
น้องเห็นไฟห้องนั้นไหม
ขึ้นไปดูปะ
พี่ว่ามันอาจจะเป็นผีที่เปิดไว้เราต้องไปปราบผีตอนนี้อยู่กับรายการปราบผีไอ้เหี้ยเมื่อกี้อยู่รายการส่องผีไอ้เหี้ยนี่รายการปราบผีแล้วไปขึ้นไปปราบผีเนี่ยไป
ไปคัด
โอ้ยครับตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายแล้วนะครับ เราเจอผีสาวๆอ่ะไม่รู้ว่าเป็นผี ผีแม่ไม้หรือเปล่าสวยมากเลยนะ ถ้าน้องเห็นน้องๆจะทำไงอ่ะไปแล้วพี่พาดูผีผีครั้งนี้เราอาจจะมี มีผีสาวๆแล้วผีผีหนุ่มๆด้วยนะ ไปส่องดิ
ไปกูดิไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมผีสาวสวยมากเลยนะ น้องจะเอาคนไหนอะคอมเมนต์นะ น้องอยากได้คนไหน
เข้าไปถ่ายเลยไหมเข้าไปถ่ายเลยไหม
เขาไม่ได้พี่
มึงก็คลานไปดิ
นี่ผีสาวสวยมากเลยอะ สวยจริงๆอะผีคนเนี้ย มึงอยากได้ผีเป็นเป็นแฟนไหมล่ะฮะ ฮะ มึงอะไอคนดู ผีอะมึงมึงเคยมีผีเป็นแฟนไหมเนี่ยกลุ่มเนี้ย แฟนพี่มันเลยเออแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรอะพี่ก็ไม่แค่ไม่ เขามันรวยอะ เขามันรวยอะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะลงไปนะครับ มันอาจจะมีผีก็ได้นะเฮ้ยน้องๆเห็นได้ยินเสียงหรือเปล่ามันเป็นเสียงผีนรกนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ท้ายคลิปแล้วเราจะไปล่าท้าผีกันนะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังมันโล่งไอ้สัตว์มึงรีบเดินดิ
เราเอา โคตรน่ากลัวนะครับตอนนี้ให้ตายเถอะ ผีมันอาจจะเป็นผี
มันก็เอาเสร็จปะ
ผีปอบดำร้ายก็ได้นะครับ
เอาเผลอปิด
อ๋อ
เผลอไม่
เปิดใหม่นะครับนี่คุณเริ่มเป็นแล้วใช่ไหมคุณเริ่มเป็น
อ่า
YouTube แล้วใช่ไหม เอ้า
เอา
มึงจะเปิดทำไมวะ เอ้าปิดปิดก่อนเวลาท้าผีอยู่ตอนนี้เราก็ล่าท้าผีกันในในเรื่องเทคนิคพิษณุโลกครับแต่ว่าเราอาจจะเจอผีร้ายนะเราไม่เจอนะ
โอ้
นี่ก็เป็นชั้นสองนะครับชั้นสองที่เราเรียนเอโควีให้ตายเลยเราทำทำตั้งนานอ่ะแต่เราแต่พูดมันไม่ได้ทำอ่ะมันได้เกียรติสี่ได้ไงก็ไม่รู้ กูงงงงงงเป็นขี้เลยเหี้ยทำทำอยู่เดียวในโลกเนี้ยที่เคยไปรับรางวัลเอโควียอดเยี่ยมระดับโลกประเทศนะ น้องๆก็ดูว่าขนาดพี่ไม่ได้ตั้งใจทำแล้วนะเออเพราะว่าเอา
เอา ไอ้เหี้ย
โอ้ย กดกี่ครั้ง
ไฟมันดับกันน้อง
มึงอย่ามึงอย่าไปกดปิดเครื่องนะ เออเพราะว่า อย่าไปกดปิดเครื่องนะเพราะว่าการปิดเครื่องมันสามารถทำให้
ๆตะโกนดังๆดิเหี้ยเขาไม่ได้ยินกันหมดแล้วเนี่ย
ทำ มันสามารถทำให้ที่เราอัดมานั้นมันจะมันจะ มันจะอะไรวะ มันจะตัดเพราะว่าแสงมันนั้นเชื่อมต่อกับการปิดเครื่องถ้าน้องน้องช่วยไปกดตรงนั้นนั้นน้องก็จะมันอาจจะปิดเครื่องไปถ้าทุกคนมีความฝัน
โอ้ย
เออ
เมื่อยละ
อันนี้ก็
โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นคลิปว่าอย่าลืมเดี๋ยวเราเราดูผีรู้สึกไงอันนี้ก็เป็นผีปอบ
นี่นี่ผีผีที่เราตามหา
ปอบกับสองสองสองตนนี้สามารถ ขี่รถได้นะที่เราตามหาอยู่คลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไป
ให้กูรอ